เอาละครับวันนี้พบกับเรื่องราวดีๆกับน้องหมิงชาริสานะสวัสดีครับหมิงครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
ดีไหมล่ะ
<laughs> ดีมากค่ะยอมให้พี่หนุ่มดุแล้วที่แจกโปรไปเนี่ยบอกเลยว่าสายเข้ามาถล่มทลายมาก
เห็นไหมล่ะ ใช่อันนี้เรื่องจริง
ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องของผมร่วงนะคะผมบางบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเครียดเพราะว่าหมิงเนี่ยมีตัวช่วยมาแนะนำนะคะนอกจากที่หมิงใช้แล้วคนข้างๆหมิงใช้และแนะนำหมิงด้วยพี่หนุ่มนะคะแนะนำไลโอนั่นเองแต่จะบอกก่อนเลยค่ะปัญหาที่หมิงเจอเนี่ยนะคะนั่นก็คือหมิงเนี่ยผมหลุดร่วงซึ่งหมิงเชื่อว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยก็เป็นเหมือนหมิงนะคะและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยหมิงก็เป็นปัญหาเกิดจากการที่ไดผมทุกวันม้วนผมทำสีผมนะคะยิ่งผู้หญิงเนี่ยเป็นปัญหาอย่างเงี้ยหนักมากๆคือตอนนั้นเนี่ยเป็นหนักถึงขั้นว่าหมิงรูดผมเนี่ยคุณผู้ชมหลุดออกมาแบบเป็นกำมือตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนะคะมันจะแบบว่าเป็นกระจุกกระจุกตามท่อน้ำที่เราสระผมทำผมอะไรก็ไม่สวยแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองตอนนั้นก็มาเจอพี่หนุ่มแบบเนี้ยเราก็บ่นกับพี่หนุ่มอย่างเงี้ยค่ะบ่นไปบ่นมาพี่หนุ่มก็หันมาแล้วบอกว่าแล้วทำไมไม่ใช้ไลโอคุณผู้ชมบอกเลยว่าไลโอแฮร์โทนิกขวดเนี้ยช่วยหมิงมากๆเพราะว่าไลโอแฮร์โทนิกเนี่ยนะคะเขาจะไปช่วยลดผมขาดหลุดร่วงด้วยนะคะแล้วอยากจะบอกวิธีใช้ง่ายมากคือฉีดแบบเนี้ยพี่หนุ่มมาบอกหมิงว่าหมิงคิดได้ตอนไหนก็ฉีดตอนนั้นสถาบันสปินคอนโทรลเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมและทำให้ผมหนายิ่งขึ้นเลยนะคะแล้วสำหรับตัวหมิงเองเนี่ยใช้ตอนแรกคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหมิงก็ลองรูดผมแบบนี้แหละไม่คิดอะไรเฮ้ยผมมันไม่ติดมือมาแล้วยิ่งไปกว่านั้นมั่นใจได้อีกมากขึ้นเพราะพี่หนุ่มเองคือตรวจโรงงานด้วยตัวเองเลยใช่ไหมพี่หนุ่ม
ครับ แน่นอนครับไปเองเลยไปดูเองเลยเพราะว่ากลัวไงถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยคนจะกลับมาด่าเรา
ใช่ ค่ะ ถูกส่วนประกอบของเขาทั้งหมดนี้นะคะจากธรรมชาติทั้งหมดเลยแล้วก็รวมไปถึงวิตามินด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นอ่อนถั่วลันเตานะคะมีอัญชันมีว่านหางจระเข้ใบมาบอลลี่แล้วก็รากโสมด้วยนะอยากจะแนะนำถ้าใครใช้นะคะไลโอแฮร์โทนิกหมิงอยากให้ใช้ควบคู่กับแชมพูแล้วก็ครีมนวดไปด้วยตอนแรกหมิงก็เถียงพี่หนุ่มค่ะว่าแล้วหมิงจะใช้ทำไมหมิงมีแชมพูของหมิงอยู่แล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าแล้วหมิงจะรู้ได้ยังไงว่าแชมพูที่หมิงใช้เนี่ยเขามีพาราเบนไหมมี SLS ไหมมีซิลิโคนไหมที่มันจะไปอุดตันหนังศีรษะของเราซึ่งวันนี้พี่หนุ่มขาหมิงมาเยือนพี่ขนาดนี้แล้วหมิงไปแจกที่อื่นก็ว่าพิเศษแล้ววันนี้มาที่นี่ขอพิเศษหนักกว่าเดิมนะพี่หมิงให้คุณผู้ชมแบบนี้นะคะแฮร์โทนิกไลโอแบบนี้2ขวดนะคะแล้วก็แชมพูแล้วก็ครีมนวดนะคะทั้งหมดในมือหมิงเนี่ยราคา 5,360 บาทคุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง 1,980 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ส่งฟรี4ขวดนี้นะคะมีแฮร์โทนิก2ขวดแชมพูครีมนวดนะคะราคาเต็ม 5,000 กว่าบาทวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,980 บาท
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณหมิงมากนะ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับซื้อเยอะๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม